สวัสดีครับเพื่อนๆมีของสวยๆอีกแล้วนะครับ นี่มาแล้วนะครับ และแบบผมต้องมาปิดงานให้เพื่อนๆได้เห็นของกันอยู่แล้วนะครับผมวันนี้คอมมูเตอร์โม่งน้อยครับทำความสูง สอง นิ้วถึง สอง นิ้วครึ่งนะครับ แบบหล่อๆเลยนะครับซุปเปอร์ โอเค วันนี้ได้ยาง สองหนึ่งห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบห้า นะครับผม แล้วก็อืม อ่า ล้อเป็นล้อแม็กนะครับ สิบห้าคูณเจ็ดจุดห้า นะครับ บวก สิบ ครับเพื่อนๆ นี่มันแจ่มอยู่แล้วนะครับซุปเปอร์ โอเค นะครับ เพื่อนๆดูมิติรอบๆตัวรถกันเลยครับนะครับ การขับขี่ดีเยี่ยมนะครับ มุมตั้งศูนย์ดีมากเลยนะครับผม camber ลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่า นี่นะครับ มา เอาอย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวดูเนื้องานกันก่อนครับ นะครับ วันนี้ได้อะไรบ้าง ปีกนกปรับองศานะครับ ชุดนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วครับผม โช้คอัพ monotube นะครับสำหรับยก สอง นิ้วนี่ นะครับอืม นะครับ อ่าสองหนึ่งห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบห้า นะ นี่ ระดับความชันปีกนกนี่นะครับผม สูงสูงลอยๆขึ้นมาบ้างแล้วนะครับนี่ โอเคเป็นสูตรเด็ดอีกหนึ่งสูตรนะครับนี่ นะครับคันนี้ได้แหนบนะครับอืมโช้คอัพ monotube ครับอืม นะฮะสบายสบาย โอเค มาขอบคุณครับหน่อยเร็ว อืม